เข้าทางหันทฐานี้ ล้างมือให้มันถือมีดถือคองเจ้าเจือ อ่าเมื่ออื่นอย่าลืมเด้อ เจ็ดโมงครึ่งนะทำขวัญข้าว นะ มาตั้งแต่เช้าแน่แล้วเจ็ดโมงคน เออ ทำขวัญข้าวผูกแขนในผู้บัไซและผู้บัตานะ อนุโมทนาเพิ่นนะ ยินดีกับเพิ่นจบ การศึกษาระดับปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิตแล้วนะ ผูกข้อไม้ข้อมือเอา
ขอบคุณนะแม่เด้อ
อ้าว เข้ามาเด้อ ให้ครูบานกเพิ่นแจกให้ข้าบักนี้อยู่ไปบ่ได้แล้วก็ผูกแขนเพิ่นแน่เออให้เพิ่นไปผูกเองก็ได้นั่งอยู่เก้าอี้เขียวนะ เอาเข้ามาอนุโมทนาเพิ่นเด้อ พระผงดินจะได้ซุ่มได้เย็นพระรอดรอดทุกปัญหาและก็มีฝ่ายเจ็ดสี มณีเจ็ดแสงให้ผู้ละเซน ให้ผู้ละเซนแต่ผู้มานี่ก็เด้อใครอยากเพิ่มอยากเติมเมื่ออื่นเพิ่นมาผู้ละจะเสียให้เพิ่นนะไม่ต้องเผื่อ อันที่เผื่อได้นี่ย้อยขาวนี่เอาไปเลยอันนี้ไม่หวง นะ ไม่หวง ตักมาซอยผู้บานกผูกแขนให้เพิ่นมันจะแล้วไวหรอก เออ เออมานั่งอ่านเฮียงกันแล้วก็ผูกผูกซอยกันพระพุทธองค์ ได้ผูกแขนผูกผูกให้โลด ผูกให้เลย ยังไม่ได้ขอเพิ่มเด้อให้เพิ่มผูกให้เต็มมานี่ก่อนเด้อมื้อนี้เด้อมื้ออื่นจะว่ากันอีกเออ ใครอยากได้น้ำมนต์